มาครับวันนี้ช่างกุญแจเอชินจะมารีวิวการโปรแกรมดอกตัวนี้เป็น โตโยต้า ออติ๊ด นะครับปี สองพันสิบสี่ นะครับ ลูกค้าแจ้งมาว่าเหลือกุญแจดอกเดียวนะครับ ต้องการทำเพิ่มนะครับ ช่างกุญแจเอชินได้โปรแกรมดอกใหม่ให้เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ของแท้ศูนย์นะครับ เพราะฉะนั้นเรื่องซอฟต์แวร์เรื่องรีโมทไม่ต้องเป็นกังวลนะครับ warranty ยาวๆนะครับ โอเค ก่อนที่เราจะส่งมอบทุกครั้งเราจะทดสอบนะครับ ของลูกค้าและของเราว่าใช้งานได้จริงหรือเปล่านะครับ เราจะกดของลูกค้าก่อนนะครับ สังเกตไฟขึ้นนะครับ ล็อกนะครับ unlock อ่ะเปิดประตูทดสอบด้วยดีกว่านะครับนี่เปิดนะครับกดอีกทีนึง อ่าล็อกนะครับ มาเราวางของลูกค้าไว้ ตัวที่ของเดิมนะครับ ของใหม่ครับ unlock โอเคนะครับ ล็อกอีกทีนึง ครับอ่า test ฝากระโปรงนิดนึง ปื้อเด้งดึงขึ้นเลย ปิดมา test สตาร์ทนะครับ ตัวนี้เป็นระบบ Security สังเกตว่าจะมีไฟกุญแจตรงหน้าปัดนะครับกระพริบแป๊บๆอยู่นะครับ ตัวนี้นะครับ ต้องมีการลงทะเบียนนะครับ โอเค เสียบกุญแจเข้าไปบิด ไอ จี on เรียบร้อย เป็นอันว่าสมบูรณ์แบบในการโปรแกรมดอกตัวนี้เป็น โตโยต้า ออติ๊ด นะครับ ถ้าลูกค้าท่านใดไม่ว่าจะหายจะลืมจะเพิ่มนะครับ สามารถติดต่อมาได้ที่ ศูนย์ เก้า ห้า ห้า หก สาม หก สอง แปด สอง นะครับ ช่างกุญแจเอชินบริการทั้งในและนอกสถานที่นะครับ ยินดีรับใช้ลูกค้าอ่ะส่งมาให้ลูกค้านิดนึง อ่ะลูกพี่ทดสอบดูก่อนว่าใช้งานได้จริงหรือเปล่า แต่ผมเอาเครื่องมือไว้ก่อน เออโอ้ย อ่า test สตาร์ทด้วยเลย เดี๋ยวผมขอล้วงหน่อยเท้า
พี่เอาเอาก่อนก็ได้ครับ
เครื่องมือเต็มเลย โอเค อึ๊บ อ่า
ของนี่ก็ของแท้เลยใช่ไหม
แท้หมดทุกอย่างเลยครับ ไม่มีเทียมเลยครับ ของเราเน้นของแท้ นะครับ เรียบร้อย ขอบคุณครับ